เรามานั่งสมาธิกัน วันนี้เป็นวันพิเศษ เป็นวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้า สุทิดา บรมราชินี ของพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่10พระองค์มีหน้าที่ ต้องทำหน้าที่ที่ ยิ่งใหญ่มากๆ ทั้งพระเจ้าอยู่หัวและพระราชินี ล้วนแต่ต้องรับหน้าที่แบกแผ่นดินไทยเอาไว้ เหมือนกับพ่อแม่ ที่ต้องรับภาระ เลี้ยงดูส่งเสริมบุตรของตน ให้เจริญก้าวหน้าปลอดภัยมีความสุข แต่พ่อแม่ทั่วไปก็มีลูกนิดหน่อย แต่พ่อแม่ของแผ่นดินลูกเยอะเหลือเกิน เมื่อลูกเยอะภาระก็เยอะ ทุกข์ก็มาก เราทั้งหลายที่เป็น ประชาชน เหมือนลูกหลาน ของพระเจ้าอยู่หัวของพระราชินีของพวกเรา มีโอกาสที่จะตอบแทนบุญคุณพระองค์ท่าน ก็ควรคิดตอบแทนโดยเฉพาะวันนี้เป็นวันเฉลิมพระชนมพรรษาของพระราชินี เรามาทำความดี มาสวดมนต์ทำสมาธิภาวนาถวายเป็นพระราชกุศลให้แด่พระองค์ท่าน ให้พระองค์ท่าน มีพระชนมายุยิ่งยืนนาน มี ความสุข ทั้งกายทั้งใจ เพื่อเป็นพลัง เคียงข้าง พระเจ้าอยู่หัวของเรา และก็รับหน้าที่อันหนักหน่วงต่อไป ทุกคนเกิดมาล้วนแต่มีหน้าที่ด้วยกันทั้งนั้น จะแตกต่างกัน ก็หน้าที่ที่เล็กและใหญ่ หนักและเบารับผิดชอบมากและน้อย ก็แตกต่างกันไป การทำเราให้เป็นคนดี ลูกๆเป็นคนดีอยู่ในศีลในธรรมเชื่อฟังโอวาทของคุณพ่อคุณแม่ นี่ก็ถือว่าเป็นกำลังใจ ให้คุณพ่อคุณแม่มีความสุข จะเรียกว่าเป็นยาวิเศษ ที่ให้คุณพ่อคุณแม่ มีอายุยืนนาน ถ้าคุณพ่อคุณแม่มีความสุข ก็เหมือนต่ออายุให้ท่าน ทำหน้าที่กันไป เราทั้งหลาย เป็นลูกๆในแผ่นดินทำหน้าที่ของลูกที่ดีไป ทำเราให้เป็นคนดีอยู่ในศีลในธรรม ไม่เกเร ไม่ดื้อรั้น ทำตนเป็นผู้ว่านอนสอนง่าย ไม่สร้างปัญหาให้กับแผ่นดิน มีแต่ช่วยกันแก้ปัญหา สามัคคีกลมเกลียวกัน เป็นธรรมเท่านั้น อ่อนน้อมถ่อมตนก็เป็นธรรม อยู่ในโอวาทผู้หลักผู้ใหญ่ ก็เป็นธรรม ทุกคนมีแต่ความปรารถนาดีเมตตาก็เป็นธรรม ช่วยเหลือสงเคราะห์กันเป็นกรุณาก็เป็นธรรม ยินดีเมื่อ เพื่อนของเรา พี่น้องของเรา ได้ดี เราแสดงความยินดี นี่ก็เป็นธรรมเป็นมุทิตาจิต ช่วยกันไม่ได้แล้ว ก็ต้องวางอุเบกขาก็เป็นธรรมอีก มุ่งเน้นต่อธรรม ทางโลกกับพัฒนาทางวัตถุกันไป ใครมีหน้าที่พัฒนา ก็พัฒนากันไป ทางธรรมก็พัฒนาด้านจิตใจกันไป ทำใจให้งาม ให้ชื่อเสียง ของแผ่นดินไทย ขจรกระจายไปทั่วโลก ด้วยความงามของจิตใจด้วยกิริยามารยาท ด้วยความเป็นผู้ที่ ใคร่ต่อธรรม น่าคบหาสมาคม ผู้ที่มีใจเป็นธรรม เป็นผู้ที่น่าคบหาสมาคมอย่างยิ่ง จะยากดีมีจน ขนาดไหนเพียงไรก็ช่างถ้าผู้นั้นเป็นผู้ที่มีธรรม น่าคบทั้งนั้น น่าเข้าใกล้ จะได้ไอบุญจากท่านผู้นั้น จะได้ข้อคิด ว่าท่านเป็นบัณฑิต เป็นนักปราชญ์ เราจะได้ประโยชน์ในทาง จิตใจ ไม่มากก็น้อยล่ะ ท่านจึงสอนให้เรา คบบัณฑิตไม่ให้คบคนพาล คนพาลเขาไม่เน้นเรื่องศีลเรื่องธรรม แต่บัณฑิตนั้นเน้นที่เรื่องศีลเรื่องธรรม แสดงว่าผู้มีศีลมีธรรมคือผู้ที่น่าคบใช่เหมือนหรือไม่ เราทำเราให้เป็นผู้มีศีลมีธรรมอยู่ในศีลในธรรมเราก็น่าคบ โดยเฉพาะตัวเราเนี่ยคบตัวเราเองที่มีศีลมีธรรมเนี่ย ดีที่สุด ถ้าทำเราให้มีแต่กิเลสตัณหาและคบแต่กิเลสตัณหา ชีวิตเราก็มีแต่เรื่องเศร้าหมองมีแต่ความทุกข์เพราะกิเลสตัณหาของเรานั่นเองเรียกว่าคบคนผิดซะแล้ว เรามาปฏิบัติธรรมก็เพื่อให้ใจของเราเนี่ยเป็นนักปราชญ์เป็นบัณฑิต เป็นผู้ที่น่าคบ เราคบคนมีความสุขเราก็พลอยสุขไปด้วย ตรงกันข้ามกับคบคนที่มีแต่ความทุกข์เราก็พลอยทุกข์ไปกับเขาด้วย เขาเล่าทุกข์ให้ฟังมันแล้วมันจะมีความสุขอย่างไรคนฟัง มันต่างคน ต่างเล่าถึงความสุขของตัวเองให้กันและกันฟัง เล่าถึงความสงบในจิตในใจของกันและกันให้กันฟัง ดีไหมล่ะ ยิ้มแย้มแจ่มใสให้กันมันดีไหมล่ะ เรื่องของศีลของธรรมเนี่ย ยิ้มได้ เต็มที่ มันยิ้มออกมาจากใจ เพราะใจไม่เศร้าหมองอะไร ตรงกันข้ามกับจิตใจที่เศร้าหมอง มันยิ้มยากยิ้มไม่ออกยิ้มออกมา มันยิ้มปนเศร้า ยิ้มมากับความทุกข์ นั้นเรื่องกิเลสทั้งหลาย พาให้เราทุกข์ เราจงหลีกเล้น หลีกออกไปจาก กิเลสทั้งหลายทั้งปวง เพื่อมหาสุข คือธรรมะ ไปหาอนิจจังทุกขังอนัตตา รู้ความเป็นจริงของชีวิต เราก็มีความสุข เราสงบอยู่กับความจริงที่เรารู้ ดีกว่าไปหารู้สิ่งที่มันไม่จริง ที่มันมาเคลือบมาย้อมมาทาให้เราหลงไหลไป มัวเมาไป สุดท้าย ก็มีแต่ความทุกข์ เมื่อติดยาเสพติด และมันเหมือนสุขแต่ทีแรก แต่นานไปนานไป ทั้งกายและใจนี่เริ่มเสื่อมโทรม เห็นได้ชัดมากๆ เรื่องของโลก ถ้าเราไปติดโลก มันก็จะมีแต่ความทุกข์ มีแต่ความเศร้าหมอง ติดรูป ก็มีความเศร้าหมอง ติดเสียงก็มีความเศร้าหมองติดกลิ่นติดรสติดสัมผัส ก็ล้วนทำให้เกิดความเศร้าหมองในจิตใจได้ทั้งนั้น แต่ติดพุทโธอยู่กับพุทโธ ก็มีความสดชื่นเบิกบาน ให้มาอยู่ เป็นสุขกับคำภาวนา เป็นสุขกับธรรมะ อันนี้ปลอดภัยที่สุด ถือว่าเป็นการเตรียมตัว จากโลกนี้ไปอย่างชาญฉลาดที่สุด คือการทำใจให้เป็นสุข สุขสงบสันติมีแต่กุศล เราทำบ่อยๆใจมันเป็นกุศล ไอ้เรื่องอกุศลนะมันไม่อยากเข้าไปเกี่ยวข้องหรอกมันเป็นของสกปรก ใจเราสะอาดเราเป็นคนสะอาดแล้ว มันไม่รักหรอกกับความสกปรก ดังนั้นเรา มาฝึกฝน มาปฏิบัติเพื่อขัดเกลาจิตใจของเราที่สกปรกนั่นแหละให้มันหมดไปเบาบางไปให้เหลือแต่จิตใจที่สะอาดเป็นกุศล ใช้ใจที่สะอาดใช้ใจที่เป็นกุศลเป็นใบเบิกทาง ไปสู่ภพภูมิที่ดี หรือที่สุด ก็ตัดภพตัดภูมิ ตัดการเวียนว่ายตายเกิดก็มาจากกุศลจากความดีจากธรรมะที่เรา ประกอบขึ้นมาปฏิบัติขึ้นมาเข้าถึงนั่นแหละ เรื่องคำสอนของพระเจ้ามีแต่เรื่องดีๆทั้งนั้น ด้วยความปรารถนาดีทั้งนั้น ก็เหมือนพ่อแม่ของเราเหมือนพระเจ้าอยู่หัวพระราชินีของเรา พระองค์ทรงมีความปรารถนาดีต่อพระสงฆ์นิกรทั้งนั้น ทุกหมู่เหล่าทุกภาคทั้งแผ่นดิน เราก็ให้ทำหน้าที่ของเราปรารถนาดีต่อตัวเอง ด้วยการทำดี อยู่ในศีลในธรรมนี่แหละคือความ ปรารถนาดีต่อตัวเอง สิ่งใดที่เป็นความดีพวกเรารักษาเอาไว้เหมือนเกลือดูดเกลือรักษาความเค็ม อะไรที่เป็นสิ่งที่ไม่ดี ที่ลูกๆทั้งหลายที่จะทำให้พ่อแม่ของเราเป็นทุกข์เสียใจเรารีบชำระรีบกำจัดออกไป เลิกเสีย สิ่งที่ไม่ดีเลิก เลิกตั้งแต่ความคิดแล้ว ก็เลยไปถึงคำพูดและการกระทำในที่สุด เพื่อเป็นการตอบแทน ถ้าเป็นลูกก็ตอบแทนคุณพ่อคุณแม่ของเรา ถ้าเป็นประชาชนก็ตอบแทนคุณแผ่นดินตอบแทน พระราชาพระราชินีของเราซึ่งทรงรับภาระเป็นพ่อเป็นแม่ของแผ่นดินเป็น รับภาระอันหนักหน่วงมากๆนี่ตอบแทนคุณพระองค์ท่าน ลูกยิ่งดีเท่าไหร่ยิ่งดีมากๆเท่าไหร่พ่อแม่ยิ่งมีความสุขมาก ลูกเองก็มีความสุข เพราะฉะนั้นเรื่องความดีเรื่องศีลเรื่องธรรมเนี่ยอย่ามองข้ามกัน อย่าไปหลง มัวเมากับสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในโลกที่ใหม่ใหม่ใหม่ขึ้น ไม่หยุดไม่หย่อน เหมือนกับ โลกกำลังจะมอมเมาชาวโลก ใครรู้ไม่เท่าทันก็เมา ติดเข้าไปงอมแงมเมา หัวปากหัวปั๊มไปกับสิ่งใหม่ๆที่โลกผลิตขึ้นมา นั้นลูกๆทั้งหลายจะต้องศึกษาจะต้องฉลาด ให้รู้เท่าทันความเป็นไปของโลกเพื่อให้พ่อแม่ห่วงใย เราโตวันโตคืนขึ้นมา ด้วยความดีด้วยความฉลาด เรียกว่าเราพร้อมที่จะเอาตัวรอดได้เมื่อพ่อแม่ไม่อยู่พ่อแม่จากไปแล้ว ท่านจะได้ไม่ต้องห่วงใยเรา ถ้าประชาชนทุกคนทั้งแผ่นดินเป็นคนดีเป็นคนฉลาด พระราชาพระราชินีของเราพระองค์ก็ไม่ทรงห่วงพวกเราพระองค์ก็สบายพระทัย สามัคคีกลมเกลียวกัน พระองค์ก็สบายพระทัย นี่แหละเป็นการตอบแทนพระคุณท่านอย่างดีทีเดียวในหน้าที่เล็กๆของเราแต่ละคนนี่แหละ ไม่ต้องทำอะไรให้ยิ่งใหญ่หรอกเอาแค่ทำเราคนเดียว ให้เป็นผู้ที่อยู่ในศีลในธรรมไม่มีปัญหา ไม่ก่อปัญหาขึ้นในแผ่นดิน ไม่สร้างปัญหาขึ้นในแผ่นดินนี่ก็สุดยอดแล้ว ดังนั้นเรื่องการปฏิบัติธรรมของลูกๆของแผ่นดินทุกคน เนี่ยเป็นสิ่งที่ดีที่สุด ทำไงให้แผ่นดินนี้มีความสงบร่มเย็น พากันทำมันไม่มีอะไรเกินศีลและธรรมหรอกที่ทำให้เกิดความสงบร่มเย็น ถ้าเน้นไปในเรื่องโลกมากๆมันมีแต่ร้อน ยิ่งจิตทุกดวงมุ่งไปแต่ทางโลกทางผลประโยชน์มากๆ โลกนี้มีแต่ร้อนแผ่นดินนี้มีแต่เรื่องร้อนๆ เน้นที่ภายนอกเน้นที่วัตถุเน้นที่ผลประโยชน์นะมันมีแต่ไฟ ที่จะเผาซึ่งกันและกันเผาแผ่นดินนี้ให้ร้อนรุ่ม ไม่มีความสุข ดังนั้นทุกคนมาพากัน อยู่ในศีลในธรรมพากันสวดมนต์ไหว้พระปฏิบัติธรรมทำสมาธิภาวนา เราจะได้อยู่กับเราแต่ละคนก็อยู่กับตัวกับกายกับจิตของตนทำหน้าที่อันดีงามอันนี้ ไม่ไปกระทบกระทั่งไม่ไปเบียดเบียนกันซึ่งกันและกันก็เพราะเราปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้า ดูกายดูจิตรู้กายรู้จิต มันก็สงบอยู่ กับเจ้าของ วันแล้ววันเล่ามันมีแต่ความสงบ มีแต่ความเย็น แล้วมันจะเอาไฟที่ไหนไปเผา ซึ่งกันและกันเจ้าของก็ไม่เผา คนรอบข้างเราก็ไม่มีอะไรไปเผาเขา เพราะเรามีแต่ความเย็น มีแต่ความสงบมีแต่สันติ เรื่องกิเลสตัณหาเรื่องของโลกไม่มีสันติหรอก มีแต่ต้องจะเผากันเผาเจ้าของแล้วก็เผาคนอื่นไปพร้อม เพราะนั้นอย่าไปคบกิเลสตัณหา ให้คบธรรมะ ให้เดินตามคำสอนของพระพุทธเจ้าเป็นอย่างจริงจัง ใส่ใจ มันเป็นผลที่เกิดขึ้นตรงๆกับผู้ปฏิบัติกับเราทั้งหลายเองนะ ไม่ได้เป็นผลตรงต่อพระพุทธเจ้า หรือใครๆทั้งนั้น เป็นผลตรงต่อเรา เหมือนกับเราเย็นเรามีความสุขไหม เราร้อน เราทุกข์ไหม มันตรง ไม่ตรงไปกว่านี้อีกแล้ว ก็เหมือนเรื่องของกรรม กรรมก็เป็นเรื่องของตรงๆใครทำอะไร ก็ได้รับผลของกรรมที่ในการกระทำของตัวเองนั่นแหละ ใครทำกรรมแทนกันมันไม่มี ใครทำกรรมอะไรไว้ก็จะต้องได้รับผลของกรรมนั้น ชัดๆอย่างนี้ นั้นเราทำให้เราสงบเราก็มีความสุขของเรา ที่ว่าเป็นความปรารถนาดีต่อแผ่นดิน ทำเราให้เย็น เอาความเย็นของเราช่วยแผ่นดินนี้ ช่วยบ้านเมืองของเรา รักษาเอาไว้สิ่งที่ดีๆที่บรรพชน ปฏิบัติสืบๆกันมา อยู่ในศีลในธรรม เชื่อฟังคำสอน ของพระพุทธเจ้า เราก็มีความสุขกันมาจนถึงปัจจุบันนี้ นี่แหละคือความดีประจำชาติของเรา พากันรักษาเอาไว้ มั่นคง ในสิ่งที่ดีงาม มันจะเป็นทั้งประโยชน์ตนและประโยชน์ท่าน จึงบอกว่าเราเย็นคนข้างเราก็พอเย็นไปด้วยนี่ประโยชน์ท่านทำให้ท่านก็เย็นไปด้วย เรามีเมตตา เรามีกรุณาเราก็ช่วย ผู้ที่ตกทุกข์ได้ยากเห็นไหมมันทำประโยชน์ท่านแล้ว เพราะธรรมะนั่นแหละทำให้เราได้ไปทำทั้งประโยชน์ตนและประโยชน์ท่าน โลกนับวันยิ่งขาดธรรมะมากขึ้น มองข้ามธรรมะแทบจะไม่มีความหมายไม่มีความสำคัญ นั่นคือความเห็นผิด เพราะฉะนั้นเราทั้งหลายเนี่ยเป็นผู้ที่มีบุญเก่าหนุนไว้มาก ขอให้อย่าหยุดสร้างความดี พัฒนาจิตใจของตนเองให้สูงส่งขึ้น เรื่อยๆ มีแต่ธรรมะเท่านั้นที่จะทำให้จิตใจ ยกระดับสูงส่งขึ้น ซึ่งตรงข้าม มีแต่กิเลสเท่านั้น ที่จะดึงจิตใจให้ตกต่ำถอยหลัง ใครมีความโลภมันก็ดึงให้ตกต่ำใครมีความโกรธมันก็ดึงให้ตกต่ำใครมีความหลงมันก็ดึงให้ตกต่ำ เพราะมันมีน้ำหนัก กิเลสทั้งหลายมันมีน้ำหนักถ่วงเราไว้ ถ้าเบาบางจากกิเลส มันจิตมันจะสูงขึ้น สูงขึ้นสูงขึ้น จนกิเลสมันหมดไปนะมันสูงเหนือพ้นโลกไปเลย คือพระอรหันต์ทั้งหลาย มีแต่เรื่องของกิเลสทั้งนั้นเองที่ถูกกำจัด เนี่ยแสดงว่าเป้าหมายที่แท้จริงของเราทุกคนนะก็ คือพัฒนาจิตให้สูงจนพ้นโลก ก็ปฏิบัติตามคำสอนของพระเจ้าคือละชั่วประพฤติดีทำจิตใจให้ผ่องแผ้วนี่แหละ คือการพัฒนาจิตของเราให้ สูงสูงสูงจนพ้นโลกในที่สุด เรารู้วิธีการแล้ว ก็เหลือแต่การปฏิบัติให้มันต่อเนื่อง ให้ข้าวหม้อนี้มันสุกเสียที มันอาจจะใช้เวลายาวนานในการหุงข้าว แต่ถ้าเราไม่ใส่ใจให้ดีข้าวมันไม่สุก ไฟมันดับ มันดิบมันไหม้ มันใช้ไม่ได้ นั้นทำให้มันต่อเนื่องจนสุกเนี่ย ให้คิดอย่างนี้กันแล้วกัน แล้วใครจะหุงข้าวแทนเราก็ไม่ได้นะ การเย็นยกระดับจิตใจของเรา เราต้องทำของเราเอง ต้องระมัดระวังสำรวมเอง นี่คือหน้าที่โดยตรงของพวกเรา วันนี้หมดเวลาเลิกกันเท่านี้